คือตอนนี้ก็ยากจะคาดเดานะครับ ตลาดได้มี demand อยู่นะขอให้มี Product ที่เข้ามา match ความต้องการของลูกค้านะครับก็น่าจะไปได้ดี ปีที่แล้วเนี่ยนะครับขยับการจดทะเบียนทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าคัน ซึ่งในนี้เนี่ยก็เป็นรถยนต์อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สองพัน คันนะครับที่เหลือประมาณ สามพัน คันนี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอยากจะเห็นการจดทะเบียนรถยนต์ในกลุ่มที่เป็น แซด อี วี หรือว่าเป็น Zero Emission Vehicle ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าเทียบเท่าเป็นตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน คัน กลุ่มที่เป็น Passenger Car แล้วก็เป็น Pickup Truck รวมกัน แต่ว่าก็พยายามผลักดันอยู่ครับ นั้นช่วง สาม ปีเนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นการเร่งการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในหน่วยงานต่างๆของทางภาครัฐด้วย ทั้งในรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น Public Transportation ด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากนะครับว่าเราอาจจะขยับจากหลักพันในการจดทะเบียนมาเป็นหลักหมื่นภายในปีนี้ได้หรือเปล่านะฮะก็ต้องดูในเรื่องของความเป็นไปได้นะของค่ายรถยนต์นะครับว่าสามารถที่จะ commit กับ local production plan ได้เร็วมากน้อยแค่ไหน ปีที่แล้วถ้าเราดูยอดจดทะเบียนของรถยนต์เฉพาะรถยนต์อย่างเดียวก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คันนะครับเพราะฉะนั้นการขยับถ้าเผื่อว่าขยับข้ามไปถึงที่ประมาณหลักหมื่นได้เนี่ยผมว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดี เรามีรถยนต์ราคาตั้งแต่ระดับ หกเจ็ด ล้านขึ้นไปลงมาในถึงระดับต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทลงมาแล้ว Ora Good Cat ในราคาประมาณ เก้าแสน กว่าบาทคำนวณง่ายๆนะครับรถยนต์นำเข้าจากประเทศจีนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยอัตราภาษีนำเข้าก็คือเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือในเรื่องของ excise tax นะครับภาษีสรรพสามิตที่ลดมาเหลือที่ สองเปอร์เซ็นต์ กับอีกข้อหนึ่งก็คือเงินสนับสนุนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรถยนต์ที่มีกำลังของตัวตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป อาจจะอยู่ที่ราคาประมาณสัก เจ็ดแสน กว่าบาท มองในรุ่นอื่นที่น่าจะมีรถขนาดที่ไซส์เล็กลงมากว่านี้อีกมองตาม price segmentation แล้วเนี่ยมีโอกาสได้เห็นรถยนต์ในราคาประมาณ หกแสน ถึง ห้าแสน กว่าบาท ตั้งแต่งาน Bangkok Motor Show เนี่ยก็น่าจะมีรุ่นที่ได้เห็นเพิ่มมากขึ้นนะครับจากหลากหลายค่ายรถ ตอนนี้ก็รอการเปิดตัวกันอยู่ในระหว่างปีก็น่าจะได้เห็นกันต่อเนื่องนะครับความชัดเจนในเชิงของการสนับสนุนของทางภาครัฐเนี่ยประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปเราน่าจะเห็นค่ายรถนะที่มีความพร้อมก็จะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางกรมกรมสรรพสามิตก็น่าจะทำให้ตัวรถยนต์เนี่ยมีราคาที่ถูกลงค่ายรถนั้นก็สามารถที่จะใช้ privilege ของเงินสนับสนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือในเรื่องของการนำเข้ารถยนต์โดยที่ได้รับสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีนะครับรวมถึงภาษีสรรพสามิตที่ลดลงไปด้วยนะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น เพราะอย่าลืมว่าในภาพรวมเนี่ยเรามองในภาพกว้างทั้งหมดแต่ในระดับปฏิบัติการเนี่ยก็ต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันต้องมีความชัดเจนนะครับในเรื่องของพิกัดภาษีศุลกากรต่างๆนะครับที่จะนำเข้าชิ้นส่วนเนี่ยมาให้ถูกหลักการเพื่อจะขับเคลื่อนยานไฟฟ้า อาจจะต้องมองแยกแยะว่าเรามีคนที่ผลิต part ที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ที่ต่อยอดไปเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเช่นในตัวที่เป็น body ตัว frame chassis ของตัวรถตัวนี้ไม่รับผลกระทบ กลุ่มที่จะรับผลกระทบหลักๆเนี่ยก็คือกลุ่มที่ผลิตชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์โดยตรง ต้องแยกแยะออกมาว่าในกลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาไปสู่ชิ้นส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ value chain ของรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไรบ้าง value chain ที่เกี่ยวข้องกับระบบแบตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยจะมีมูลค่าสูงมาก อยากให้ผู้ผลิตในประเทศไทยเนี่ยเริ่มที่จะ integrate ตัวเองเข้าไปอยู่ใน supply chain ที่มี value นะครับเพราะอย่าลืมว่ามันมีส่วนที่หายไปมันก็มีส่วนที่เกิดขึ้นใหม่มา ทีนี้เราก็มี Charging Consortium เนี่ยที่จริงๆมาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันมาเนี่ยผมว่าเกือบเกือบสองปีแล้ว แล้วก็พยายามที่จะคุยกันอยู่ในวงของผู้ให้บริการทั้งหมด ทั้ง อี เอ ทั้งการไฟฟ้าทั้ง สาม การทั้ง โอ อาร์ ก็อยู่ในนั้น แต่จริงๆเขาเปลี่ยนไปใช้ชื่อ Arun Plus แล้ว สิ่งที่พยายามทำกันอยู่ในช่วงนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้ให้บริการด้วยกัน ระบบพวกนี้เราพยายามที่จะให้ตู้แต่ละตู้เนี่ยมันคุยกันรู้เรื่อง เหมือนกับเราใช้บัตร เอ ที เอ็ม อะครับ ขั้นแรกก็คือต้องทำให้ตู้มันคุยกันรู้เรื่องก่อน แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ก่อน ข้อ สอง คือทำระบบในเรื่องของ payment gateway เนี่ยให้มันรองรับกันได้ในทุกเครือข่าย ซึ่งมันก็คล้ายๆเขาเรียกว่า อี วี roaming ตัวนี้มันค่อนข้างยากพอสมควร แต่ว่าก็พยายามผลักดันอยู่ครับ สิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณ สองพันสองร้อย หัวจ่ายทั่วประเทศในประมาณ หกร้อยหกสิบ location แบ่งเป็นหัวจ่ายที่เป็น ดี ซี Quick Charger ประมาณ เจ็ดร้อย กว่า หัวจ่ายประมาณสัก สามร้อย กว่าตู้นะครับทั่วประเทศ ดี ซี Quick Charger เนี่ยจะมีผลต่อการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า speed เนี่ยมันเร็วกว่าตู้ที่เป็น เอ ซี Normal Charge ทั่วไปซึ่งใช้เวลาทีละหลายชั่วโมง แผนในการพัฒนาทางคณะกรรมการนโยบายยานไฟฟ้าแห่งชาติวางไว้เนี่ยก็คือประมาณปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยน่าจะมีประมาณ สี่พันสี่ร้อย สถานีที่เป็น ดี ซี Quick Charge ประมาณปี สองพันสามสิบ เนี่ยก็ปรับประมาณหมื่นกว่าตู้ ตัว Public Charging Station เนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะไปเสริมในเรื่องของเป้าหมายของทางภาครัฐได้ดีเช่นเดียวกันครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับด้วย charging rate ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด บาทต่อกิโลวัตต์ เข้าใจว่าด้วย rate นี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็น rate ที่คืนทุนในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าจำนวนรถไฟฟ้าที่มาชาร์จก็ยังมีน้อย ตู้ที่เป็น ดี ซี Quick Charger เนี่ยตู้หนึ่งก็เกือบล้านบาทละจะให้เติบโตได้ผมคิดว่าอาจจะต้องมีการเข้าไปช่วยในเรื่องของการสนับสนุนการลงทุนนะครับทั้งเรื่องของการนำเข้าอุปกรณ์ต่างๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของอาจจะเป็นค่าไฟที่ที่จะชาร์จนะครับให้ในอยู่ในอัตราที่ที่ถูกเข้าใจว่าปัจจุบันนี้ราคาที่ประมาณ สองบาทหกสิบ กว่าๆซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างต่ำ ถ้าเราสามารถที่จะสนับสนุนการลงทุนของผู้ประกอบการได้นะครับก็น่าจะส่งผลให้ตัวค่าบริการเนี่ยนะครับสามารถที่จะถูกลงได้ด้วย โจทย์หลักๆของการเข้ามาทำงานในสมาคมยานไฟฟ้าไทยเนี่ยนะครับก็คืออยากจะเห็น air pollution นะครับที่ลดลงไม่ต้องมา worry ตอนเช้าว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็อยากจะเห็นเครื่องยนต์ในรถยนต์ต่างๆเนี่ยเป็นพลังงานสะอาด อยากจะเห็นนะครับว่ากรุงเทพก็เป็นสีเขียว